โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังเก็บเห็ดนะคะ เห็ดจากสวนเลยนะคะ
มันลงมาอย่างนี้เลย
โอ้โอ้เก็บดีๆค่ะ โอ้ เห็ดโคนนะคะ หรือว่าเห็ด
ผิดคนน้อยเลย
เห็ดโคนน้อยนะคะ ภาคอีสานเขาเรียกว่าเห็ดตาบนะคะ เห็ดตาบ อยู่ตามพงหญ้านี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะ มองไม่ค่อยเห็นเราจะดูตามแนว ต้นไม้นะคะแนวไม้มันก็จะมีโคนต้นไม้นะคะ อันนี้คือบ้านสวนสุขสมบูรณ์นะคะ วันนี้เก็บรอบที่สามนะคะ โอ้ได้เยอะมากนะคะป่าเห็ดค่ะป่าเห็ดค่ะ ที่บ้านสวนสุขสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูผลงานนะคะ ที่เก็บวันนี้นะคะ อันนี้เก็บตอนเที่ยงนะคะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็รีบมานะคะ คนเก็บนี่คนทำงานนะคะ <laughs> ผลงานนะคะ ถ้าเอาไปขายก็คงประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รีบไปทำงานค่ะ